สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทำการเกษตรนะครับอ่าโคกหนองนาอะไรประเภทนี้นะครับ อ่านี่เราจะมารีวิวกล้วย อ่าพันธุ์พระราชทานครับ แปดห้าห้าศูนย์นะครับอ่า หน่อละแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆโปตาแตกสำหรับฤดูฝน นี้นะครับ นี่ครับเราก็มาดูเครือนะครับเพื่อนๆ อ่านี่เลยอ่าเตี้ยแน่นอน อ่าจากต้นลงมานะครับเพื่อนๆนี่ อ่า ดูต้นนี้ต้นนี้ก็เตี้ยนะครับเพื่อนๆ อ่า โปตาแตกนะครับฤดูฝนนี้หน่อละแปดสิบบาทจัดส่งทั่วไทยนะครับเพื่อนๆนี่ ติดต่อมาได้แล้วครับศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับเพื่อนๆ อ่า ติดต่อมาได้เลยนะครับเอ่อหน่อละแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็น กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับ อ่า เรามีอยู่เยอะนะครับมีอยู่เยอะมีอยู่ ทั้งทั้งล่างก็มีนะครับอ่าสั่งได้นะครับเพื่อนๆ อ่าสำหรับฤดูฝนนี้ โปตาแตกเลย อ่าเตี้ยแน่นอน อ่านี่ครับต้นหน่อละแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆอ่า นี่ครับ อ่าโอเคนะครับเพื่อนสั่งถ้าจะสั่งก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับพันเตี้ยเลยต้นนี้อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวขุดหน่อไปส่งลูกค้าก่อนนะครับเพื่อนๆ